โชคดีแล้วที่ได้หลุดจากขุมนรก นี่เป็นคำของชาวต่างชาติที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมา แม้จะหลุดจากการทรมานและทารุณ แต่สภาพของพวกเขาตอนนี้อาจเหมือนนรกขุมที่2เพราะพวกเขายังกลับประเทศไม่ได้ แม้ผ่านมานานหลายวัน สภาพความเป็นอยู่ของชาวต่างชาติกว่า 7,000 คนในศูนย์ควบคุมจังหวัดเมียวดีของเมียนมากำลังย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ทั้งแออัด ทนแดดทนฝน เสี่ยงโรคระบาดจนหลายคนอ้อนวอนให้ปล่อยพวกเขากลับบ้านเสียที
Not good. Feeling is not good because we are in trouble right now because we have not mobiles. We have disconnecting to our families.
It's feeling no good, sorry. Cannot to go toilet, cannot to shower, and mosquito very hot. I hope I can fast to contact my parents, then give me to go back. I don't know what the problem now, I cannot to go back.
สื่อที่ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวต่างชาติเหล่านี้ พวกเขาเล่าว่าถูกหลอกมาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกทุบตี ยึดหนังสือเดินทาง คนอินเดียรายหนึ่งบอกว่าสมัครงานกรอกข้อมูลในไทย แต่ถูกหลอกมาที่นี่ เขาพยายามติดต่อสถานทูตในกรุงเทพหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือ BGF ส่งชาวต่างชาติเหล่านี้ออกไปแล้ว 2 ระลอกใหญ่ ครั้งล่าสุดก็เมื่อ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นับแต่นั้นกระบวนการทุกอย่างก็ล่าช้าจน BGF ยอมรับว่าแบกรับแทบไม่ไหวแล้ว
နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကခုနကတနေ့တနေ့လူထောင်ဂဏန်းကျွန်တော်တို့ကဟိုသုံးနပ်စာကျွန်တော်တို့ကချက်ပြုတ်ကျွေးမွေးရတာရှိတယ်။နောက်ပြီးကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုကျွန်တော်တို့လုပ်ပေးရတာရှိတယ်။ကျွန်တော်စိုးရိမ်တာတခုကအဲ့ဒီကူးစက်ရောဂါဖြစ်ပွားတယောက်ဖြစ်သွားမှကျန်တဲ့လူတွေကူးစက်လက်ရှိနေရပ်ပြန်ဖို့ပေါ့နော်။နေရပ်ပြန်ဖို့ကျွန်တော်နိုင်ငံအသီးသီးကိုမေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ကျွန်တော်တို့နေရပ်ပြန်ချင်တဲ့ဒီနိုင်ငံအသီးသီးကျွန်တော်တို့လည်းအခုတရားဝင်ကျွန်တော်တို့ဟိုထုတ်ပြန်လာတဲ့နိုင်ငံအသီးသီးတွေကဟိုသက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေကနေပြီးတော့မိမိနိုင်ငံသားတွေကိုအမြန်ဆုံးနေရပ်ပြန်ဖို့အမြန်ဆုံးလာကြိုပေးပါလို့အဲ့ဒါလေးတခုကကျွန်တော်မေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်။
สิ่งที่เห็นตอนนี้อาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของสถานการณ์ในอนาคต เพราะสหประชาชาติประเมินว่ามีคนมากถึง 120,000 คนที่ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่าจะถูกหลอกหรือสมัครใจก็ตาม